สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิว ปืนลูกกรด อาร์มสกอร์ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ของโครงการสวัสดิการสนอสครับ เชิญชมครับเพื่อน ปืนกระบอกนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ เป็นปืนลูกกรดของประเทศฟิลิปปินส์ แถมแมกกาซีนหนึ่งตัวครับ นี่ครับเพื่อนๆดูใกล้ๆ ดีครับ ถึงจะสู้ยี่ห้อดังๆไม่ได้แต่ก็โอเคนะครับ หยิบปืนครั้งก็ ตรวจเช็ครังเพลิงครับ ไม่มีลูกครับ เป็นปืนที่ดีกระบอกเลยนะครับ ลำกล้องยี่สิบ ลำกล้องยี่สิบ ยี่สิบนิ้วครับ ผมยิงมาแล้วประมาณพันกว่านัดได้แล้วครับ มันก็ยังมันก็โอเคครับ ยิงแม่นครับแม่น ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อครับ ปืนคือปืนครับ ลำกล้องตรงยิงแม่นทุกกระบอกครับ ไม่ว่าจะ ที แซด หรือ อาร์มสกอร์ ครับ ที แซด มันเป็นปืนตลาดครับ เราจะไม่พูดถึง วันนี้เราจะมาพูดถึง อาร์มสกอร์ ของฟิลิปปินส์ครับ เป็นงานหยาบๆครับ แต่ก็โอเคครับ ใช้ได้คุ้มค่าเงิน ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ผมไม่ใช่สายล่าครับ ผมสายเป้าครับ ยิงเป้าเล่นอย่างเดียวครับ นี่ครับ เชิญชมครับเพื่อนๆ กล้องนี้ของ บี เอส เอ ครับ ผมซื้อมาต่างหากครับ ไม่ได้แถม เดี๋ยวมีโอกาสผมจะรีวิวการยิงให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับ วันนี้ก็ดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ชุดลั่นไกเป็นอลูมิเนียมแข็งครับ เป็นอลูมิเนียมแข็ง ชุดครอบไกนี่เป็นพลาสติกครับ แมกกาซีนแถวตรงครับ บรรจุสิบนัดครับ ถามว่ายิงระยะไกลได้ไหม ผมเคยยิงไกลสุดที่ระยะประมาณสองร้อยเมตรครับ แต่ก็โอเคนะเพื่อนๆ มันก็ยิงเข้าครับ ยิงเข้าเป้าอยู่ในระยะในระยะสองร้อยเมตร มันอยู่ที่การตั้งกล้องครับ แล้วก็อยู่ที่คนยิงด้วย ตัวนี้ไม่มี ไม่ได้กลึงเกลียวปลอกลดแสงครับ ไม่ได้กลึงเกลียวปลาย ปลาย ปลายกระบอกกับลำกล้องมา ไม้เป็นไม้แบบไม้อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเอามาพ่นเคลือบแลกเกอร์เงาใหม่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ มันก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยครับ คุ้มค่าราคาอยู่ นี่ครับ ยาวทั้งหมด ผมขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผมมีปืนอย่างอื่นมาผมจะมารีวิว และจะรีวิววิธีการยิงนะครับ ถ้ามีโอกาส ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ